สวัสดีค่ะ เกเกค่ะ จากบริษัทคูโบต้ามหาสารคามค่ะมื้อนี้นะคะ เกได้มาเยี่ยมเยียนลูกค้าเนาะค่ะเนาะเป็นลูกค้าคูโบต้ามหาสารคามนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะเพิ่นได้ออกรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าไปนะคะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นแนะนำตัวนะคะ หลังจากที่เพิ่นได้ออกรถไปแล้วเนาะมีความประทับใจมีความภาคภูมิใจจังใดนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะแนะนำตัวให้ลูกค้าเพจคูโบต้ารู้จักเลยค่ะ
ครับผมศักดา บรรณิเสนครับอยู่บ้านน้ำเจี้ยงตำบลนาคานะครับ ครับตอนนี้ก็ มีรถอยู่2คันนะครับ ครับ
ค่ะ รถของเฮานี่รุ่นใดเนาะค่ะนี่อยู่ข้างหลัง
นี่เป็นรุ่น 70G พัดครับผม
ค่ะ 70G Plus ช้างศึก Edition เนาะค่ะเนาะเป็นรุ่น
ครับผมช้างศึก Edition ครับผมครับ
Unlimited นั่นเอง
ครับผม
ค่ะ เป็นจังใดค่ะพี่หลังจากที่เฮาได้นำรถรุ่นนี้ออกมาแล้วความประทับใจเป็นจังใดค่ะ
ก็ถือว่า ดีครับผมก็ถือว่าใช้งานบ่มีปัญหาครับเพราะว่ามันเป็น เพิ่นผลิตภัณฑ์ของเพิ่นก็ถือว่าจะมีมาโดนแล้วครับก็ถือว่าใช้ดีครับผม
ค่ะ ในรูปแบบงานของเฮานี่เฮ็ดของเจ้าของบ่ค่ะหรือว่ารับจ้างทั่วไป
ก็ส่วนมากสิเป็นรับจ้างครับเพราะว่าพื้นที่นี่เพิ่นก็สิส่วนมากก็สิเป็นรับจ้างนะครับเพราะว่านาเจ้าของก็บ่ได้หลายปานใดครับ
ค่ะ ผู้เพิ่นมาจ้างเฮานี่เป็นจั่งใดค่ะ งานเขามาหลายบ่
ก็สำหรับผมเองก็พอได้เฮ็ดอยู่ครับก็ถือว่าเพราะว่าพื้นที่มันก็บ่ได้ใหญ่หลายก็ถือว่า ดีอยู่ครับก็ถือว่าพอนี่อยู่ครับพอมีรายได้อยู่ครับผม
ค่ะ อย่างโซนนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดส่วนมากก็เป็นนาปีแม่นบ่ค่ะ
ครับผมเป็นนาปีครับผม
ค่ะ ค่ะ จากการใช้งานของเฮานี่ภาพรวมนี่ประหยัดน้ำมันดีบ่ค่ะสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นนี้
ก็ถือว่าดีอยู่ครับถือว่าใช้ได้ครับถือว่าดีแล้วครับ
ค่ะจะเจอปัญหาอิหยังบ่คะพี่สำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นนี้ของเฮา
ก็ส่วนใหญ่ก็ที่ปัญหาก็บ่ค่อยเป็นปัญหาใหญ่หรอกครับก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถแก้ไขได้อยู่นะครับบ่แม่นว่าสิมีปัญหา หนักๆปานใดครับผม
อันนี้คือเป็นหยังเราคือได้ตัดสินใจซื้อรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้าค่ะรู้จักแบรนด์นี้จากไผหรือว่าเรามักอยู่แล้ว
ครับ ก็คือว่า ก็ใช้ผลิตภัณฑ์คูโบต้ามาแต่โดนแล้วครับตั้งสมัยเป็นรถไถ
อ๋อตั้งแต่รถไถเดินไถนาเดินตามแม่นบ่คะ
แม่นครับแต่รุ่น 34เลยครับครับแต่รถไถใหญ่นี่ก็ตั้ง34มานะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ใช้มาเรื่อยๆก็ว่าถือว่า ใช้มาแล้วก็คิดว่ามันดีกว่าแบรนด์อื่นนะครับผม
อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจใช้มาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือความรู้สึกความประทับใจของเราอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะที่เรามัก
แม่นครับผมครับผม
รถคูโบต้า
แม่นครับ
บ่ว่าสิเป็นรถแทรกเตอร์หรือว่ารถเกี่ยวนวดข้าวเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเกก็จะบ่รบกวน
ครับผม
หลายนะคะก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลเนาะค่ะเนาะแล้วก็
ครับ
ความประทับใจนะคะที่ได้เลือกใช้รถคูโบต้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะคลิปก็จะจบลงเพียงเท่านี้
ครับผม
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
คูโบต้ามหาสารคามเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน